ฉันจะทำหน้าที่แทนนายเอง
เปิดใช้งาน ความสามารถระดับ S ปีศาจนักฆ่า ข้อมูล เมื่อเปิดใช้งานความสามารถปีศาจนักฆ่าระดับ S จะไล่ฆ่าอย่างบ้าจนกว่าอีกฝ่ายจะขิด หรือผู้ใช้ความสามารถจะครอบคลุมได้ ความสามารถที่ได้รับมองเห็นในที่มืดมองเห็นจุดอ่อน ความสามารถทางกายเพิ่ม เอ็กซิ และมีอีกมากมายที่ยังไม่ปลดล็อก
ไอ้กระจอกยังไงก็เป็นแค่ระดับ F คิดจะมาสู้กับตรู ฮึฮึพี่ชายออมมือให้ผมด้วยหน้าครับเชียไรวัด มันยืนขึ้นมาได้ไง โอ้ยเจ็บชิบหาย ไอ้กาจอกนี้มันเร็วมาก ระเบิดกัมปนาทมันหายไปไหนแล้ว ผมอยู่นี้กับ เอ็ดบ้าหน้าฉันอยากจะต่อยนายไปเรื่อยๆจัง ถ้ามีมีดหรืออะไรคมๆ น่าจะฟินแน่เลยฮ่าฮ่าไอ้โรคจิต ผมอยากจะฆ่าจนทนไม่ไหวแล้ว ช่วยผมด้วย ผมยอมแพ้ ไม่มีใครช่วยนายได้หรอกนะฮ่าฮ่า